โอ้ย สีหน้าพี่น้อง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สาวจ่อย
สบายดีพี่น้องล้างถ้วยได้พี่น้อง
ตอนนี้
ล้างถ้วยค่ะ
ณ ณ ในตอนนี้พี่น้อง เที่ยงคืนครึ่ง
ล้างถ้วยพี่น้องหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ เตรียมพี่น้องสุประทาน
นางล้างไปแล้วสุดหนึ่ง อันนั้นเราค้นขึ้นมาแต่อันนั้นเต็มอันนั้นพี่น้องเอ้ยถ้วย เดี๋ยวสิไปพัดซอยนางรีวิวก่อนจักหน่อยพี่น้อง เที่ยงคืนครึ่งในตอนนี้กลางคืนนะพี่น้องเด้อ มีแต่สองคนนี่แหละลุกมา ถ้าคนอื่นเขาบ่ผีบ้าลุกมาดอก เขาสิลุกมา <laughs> ประมาณตีหนึ่งตีสองตีสามพู้นแหละสิลุกมาเฮาดังไพ่ไว้แล้วพี่น้องเอ้ยเฮาสิขอเก็บภาพก่อนจักหน่อยเนาะ ลุกมาแต่เฮิงแล้วล่ะพุ่น เพราะว่าเราก็นอนแต่หัวเว้นพู้นนะพี่น้อง จักนอนจักโมงบ่ได้เบิ่งโมงซ้ำ ตอบคอมเมนต์พี่น้องก็จักบ่ทันแล้วหรือว่าแนวใดอยากนอนแล้วก็หลับ เฮียงข้างกับน้องมินนี่กับน้องสาวหล้าพี่น้องเอ้ย นอนเฮียงข้างกัน บรรยากาศอยู่ท้ายครัวในตอนเที่ยงคืนครึ่งพี่น้อง ว่านอนได้อิ่มหน่อยหนึ่งแล้วก็ ลุกมาส่องเบิ่งก็เลยลุกมาเลยพี่น้องเอ้ย มาดังไผ่ถา เอ้ยน้องลุกมานำหลังเนาะเพิ่นก็สิได้มาค้างมาเข้านำหลังกัน มื้อนี้เป็นมื้อ สิได้เอาศพปลงศพเนาะ ลงห่มลงเย็นเพิ่นว่าเนาะเฮ้ยจ่อย
เนาะ
ลงห่มลงเย็นบ้านเฮาเอิ้น แต่สะจ่อยน่ะบ่ทันละนอนจักงีบว่าซั่น นางหยังนางเฮ็ดหยังกินกาแฟ มึงบ่จักจอกจ่อย
กินกินกาแฟสองจอกพี่น้อง
ป่า <laughs> สองจอกพุ่นติ
น้องบดสวงครับพี่น้อง
พู้น อันตอนบ่าวสาครต้มเฮาผัดได้ยินอยู่ซุเพิ่นว่าต้มกาแฟต้มกาแฟเฮาบ่ได้ลุกมาเบิ่ง
นี่
อยากนอนแรง เพราะว่าเมื่อคืนก็
แต่ให้ค่อยคนลินลินไพ่พี่น้อง
เพราะว่าเมื่อคืนมื้อเพิ่นเสียหั้นนะเฮาก็ส่ำว่าบ่ได้นอนเนาะ นอนละน้อย นอนงีบหนึ่ง ตอนสาวจ่อยเอาลงเฟซนั่นแหละแทบบ่ได้หลับดอกพี่น้อง <laughs> แล้วจั่งว่าเราไปถ่ายรูปมาลงเฟซ <laughs> นางนางก็รู้จักแกล้งเราอีกเด้อพี่น้องเอ้ยอยากหยอกอีก
ล้างถ้วยพี่น้อง
อืม
หมดแล้วพี่น้อง
อ่ะเอ็งขอรีวิวก็เฮ้ยจั่งสิซอยจักหน่อย
มาดูกันเด้อพี่น้อง
จักหน่อยพี่น้องเจ้แซกมีแต่เว้าบ่ซอยสาวจ่อย ซอยจักสิว่าแนวใดพี่น้องลุกมาแล้วก็เมี้ยน สถานที่ให้มันแปลนพี่น้องเอ้ยแต่กี้มันก็สิรกเหือกันถ้าบ่เมี้ยนก็ได้ ต้องเมี้ยนซอยกันเมี้ยนมัดซอยกันข้อยไว้แนวหนึ่งเจ้าไว้แนวหนึ่งพี่น้องเอ้ย <coughs> ก็ต่อคนต่อไว้ต่อคนต่อเฮ็ด ซอยกันหมดซุคนพี่น้องเอ้ย เฮ็ด ซอยเวียกซอยงานได้หมดซุคน ถ้าสิเฮ็ดนะพี่น้องเอ้ย
พี่บอลพี่น้องคนลิ้น เราบดขึ้นพ้องแจ้งพี่น้อง ได้เงินยังบ่จ่ายพี่น้อง
เจบอนนะ
แม่
เจมาลาอยู่ไสเดียวนี่นะจ่อย
โอ้
อยู่พุ
โอ้
อืม
ข้างเรื่องเขา
ก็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 สิรุดไอ้เนามึง
ก็อยู่บดขึ้น
น้ำกับ
ให้เป็นสายกัน
แต่เฮ็ดได้นะน้ำบ่อยากใสปานใด
หนักคุ้น
ช่วงว่างห้องห้องน้ำก็ตันได้ก็ตาย บรรยากาศก็สิเงียบๆมืดๆพี่น้องเอ้ย ก็สิ เป็นเงียบๆเหงาๆเป็นตาย้านพี่น้อง โอ้หน้าบ้านเราก็บ่ได้ย่างก็เบิ่งก็สิมีคนหลายอยู่ดอกคือ โอ้ยหมดอิหยังเฮ้ยนี่
อ่า
หึ
เป็นไงข้างนี้
ดำๆนี่ อุ้ย แต่คลิปก็เราก็สิเอารวมๆกันเด้อพี่น้องเด้อกราบขออภัยหลายๆ เห็นหยังมีหยังก็สิได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมในงานนี่แหละพี่น้องเอ้ย คลิปใดๆของผู้ใดที่ได้มาช่องยูทูบเบอร์ที่ได้มาในนี้ก็แม่นได้ถ่ายลงให้พี่น้องได้รับได้ชมได้เบิ่งนำกันไปพี่น้องเอ้ยประเพณีลาวเรา ช่วยงานเวียกในเวียกในงานในเรือนในชาน งานปลงศพว่าซั่นซะเนาะ นี่เด้กาแฟจุเพิ่นต้ม นี่เด้ จ้าแจ๊ะ นี่จะสิติดสิติดมันติดแล้วก็สิติดเบิดซุเตาเนาะพี่น้อง ติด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 เมียนพอจักหน่อยเขาก็ลุกแล้วนี่ไปน้องก็ได้ อันนี้คือเนื้อเฮือนพี่น้องหน้าเฮือนเราบ่ได้ย่างไป เจาะแจ๊ะ รถหัวหน้าเพิ่นก็จอดอยู่นอกเลย อื้องอมๆอยู่เดียวโอ้ย แต่เฮ็ดบาปนางพี่น้องเอ้ย ซอยเพิ่นก็เด้อบาดนี้บ่เว้าหลายยายห่าง โอ้ยพี่น้องเฮ็ดบาปหลังจากล้างถ้วยแล้ว ตอนนี้ประมาณตีหนึ่งกว่าพี่น้อง เอ้าน้ำล้นละ นางก็สลบสลายเรียบร้อย ตีหนึ่งกว่าพี่น้องตอนนี้ เคยละกับสาวละ
เดี๋ยวตัวนี้
เปิดมาอีกบาทนี่ เนื้อพี่น้อง เนื้องัว เมื่อวานน่ะเนื้อหมูเนาะ มื้อนี้เป็นเนื้องัว สิลาบสุกแล้วก็ลาบดิบ เด้อ้ายกับน้อง ชายฉกรรจ์เรา กำลังพักกันอยู่ เหมือนพักผ่อนนะพี่น้องพัก <laughs> พักเนื้องัว อันนี้คือเอื้อลัดดา
สบายดีพี่น้องเอ้ย
เอื้อยโซนเอื้อลัดดา ช่างเย็บผ้าประจำบ้านหมู่บ้านเราล่ะพี่น้อง ตอนนี้ประมาณตีสิเข้าตีสี่แล้วพี่น้อง
ประมาณนี้เอ๊ะ
<laughs> สิเข้าตีสี่อะ
เอามาแต่ตีหนึ่งก็ได้เฮา มาเห็นแต่นางแคทนางซุย
อืม อืม
นางไข่สามคน
เอาอันนามาเลย
ฮะ
เบิ่งได้ผู้มาแต่เช้าแต่เที่ยวผู้หลังมาว่าแปดเก้าโมงสิบโมง ไปขาย่อแต่เที่ยงมันบ่ได้เป็นเอาไหน
บ่เฮาสิย่อฮอดอันเก้าโมง
เก้าโมงไปหาเที่ยงบ่โซน
บ่แม่นยามเช้านี่ย่อฮอดเก้าโมงแล้วหยุดบัดนี้
เก้าโมงสิบโมงก็ย่อแล้วค่ะมันมาอัน
อ๋อ โดยโดยโดย
ย่อฮอดเก้าโมงกับกะกะหยุดข้าวเช้านะ
แบบเข้ามายามเช้าเข้ามาโมบุญน่ะเนาะ
แม่นผู้มายามเช้าเก้าโมงหยุดแล้วบัดนี้รอเที่ยงบัดนี้ ก็คือเฮาอยู่เฮือนเนาะเฮ้ยเก้าโมงกะ
แม่น
ผู้กินช่วยกะเก้าโมงเนาะเฮ้ย
แม่นแม่น
เออ
เกาะโวกเกาะโวกปลากะย่อ
น้ำร้อนลวกเอาหรือว่าแนวใดเจ้าสิเฮ็ดลาบขาวน่ะโทษเฮ็ดแนวใดเกาะ
ไม่ ลาบขาวนะ
อืม
ก็ล้วนเอานั่นแหล้วมันสิยากนะ
เออลวนเอาโลดเนาะ
อืม ล้วนเอาอัน
น้ำร้อนๆลวกแล้วก็อัดเกือบลงค่ะ
อืม
สุกหลายก็บ่ได้แซ่บได้
บ่สิล้วนเอาไหมเฒ่า
หากๆเนาะ
มันหยาบก็หยาบ
คันเฮาลวกกับมันต้องน้ำเพีย มันจึงแซ่บคันเฮาลวกน้ำแล้วน้ำนัวมันออก
แม่น
อืม
มันบ่แซ่บ
มักหุ่งเราได้ส่วนสับอีกอยู่บ่มีอีกอยู่บ่นี่
นี่หั่นแหละคัน บ่ยามบ่แล้วเฮาจังซับเฮาเตรียมผ้าขาวยามเช้าก่อนสิใส่บาตรนี่ บาดนี้เฮายามเช้าอั่น กินข้าวเรียบร้อยเฮาจังเตรียมซับ
แต่งได้บ่ แต่งได้ผ้าขาวนะผ้ากันแต่งได้
อืมขี้ฝุ่น
ตอนผ้าขาวจังหันน่ะ
อืมแกงหม้อบักใหญ่
สวัสดีพี่น้องฮักกระตื่นแต่นอน
โพด โพด โอ้ย กูไปถ่ายมึงบ่แห้งมึงนอนนะแจหันอีเหนามึง <laughs> เออเที่ยงคืนครึ่ง มาล้างถ้วย อ่ะสิกแล้วแม่เฮ้ย ตื่นมาก็ใส่นางโลด
มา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  เดี๋ยวเดี๋ยวสีโซ่สีโซ่
ใช่
โซ่ยังกลับอ่ะ
โซ่สีขาวเลย อ่ะกูมันสีบ่เป็นเนี่ยนี่
ก็เราสิโซ่กอดกันกำลังสิว่า
บ่ สีบ่เป็นแบบนี้ อืม
เขาสิกหัว
สบายดีพี่น้อง
อ่ะบ่เห็นเอาใหม่ครับมันบ่เห็น
สบายดีพี่น้องสบายดี
อืม บ่าวกัปตันผัวใหญ่ซะจ่อย
สบายดีพี่น้อง ยังไม่ได้นอน
บาวดาบานายังไม่ได้นอน ตอนนี้ตีสี่กว่า ตีแม่นแล้วเนาะ
ตื่นมาตีหนึ่งคั่วงัวพี่น้องเลย จัดไป
ตัวที่หนึ่งเซตซัดไปแล้ว
เอ่อจัดไปสุดใหญ่เป็นกระพริบ จุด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 
ตัวตัวที่สองนำบ่
แล้วมีตัวที่สองอีกกำลัง
ผูไฟแวบๆอยู่ทางผู
มีสอง สองตัว
เกลือบ่นะ
ข้าว
ข้าวสาร
นึกว่าลืมเปิดแฟลช
บ่
อ่า
เดี๋ยวมันไปเปื่อยในหม้อเอง
อ่า เป็นตาแซ่บบ่ลีพี่น้องเอ๋ย
ตำแล้วนะมันเอเล่นะไพ่
แม่นอยู่เนาะส่วนเนาะ
เฮาเอาน้ำนัวมันเฮาบ่ได้เอาน้ำเอเล่
ใส่ข้าวมาข้าวมาข้าวสาร หม้อใหญ่ ป้าที่โถ ป้าน่ะมืดเสยเด้อพี่น้อง
ตะกี้ก็คือกันกับของเจ้าหั้นแหล้ว
สองหม้อก็ยังบ่ยังบ่อิ่ม
เออแล้วไม่
สิได้ต้มสิได้เฮ็ดแกงสองหม้อบ่โสดหรือว่าแนวใด
เลยเห็นผู้ไทยเขาเจ้าเฮ็ดแล้วมันเป็นตะกินกว่าเฮาก็เลยปรับไปหาผู้ไทย ผู้ไทยเฮ็ดแบบนี้
สูตรผู้ไทย
แม่น
ใครแต่มีบักหุ่งอยู่ต้นพี่น้อง ป้ามันมืดเด้อพี่น้องตอนนี้
สบายดีพี่น้อง
น้องสี
สวัสดีพี่น้อง
น้องสีนอน
ไม่เท่าที่น้อยที่ใหญ่ก็เอาแต่ต้นก็ขึ้นไปแล้วเนาะ
เออเอาแต่เหงามาเลยเนาะ ต้อยต้อย ต้อยแล้วก็เอาไปเซาะกัน ไว้เสิร์ฟไว้ย่ออากอย บ่เอาหน่วยน้อยมันน่ะ เอาแต่หน่วยใหญ่มันใหญ่มันน่ะ
เตรียมแต่งผ้าจำหัน
เตรียมแต่งผ้าจำหันเมียนพี่น้อง เพราะว่า มันก็สวยออกสวยออกแล้วตอนนี้
ต้องใส่ลายกันได้ก็ได้บวงเลยเนาะ
ต้มเห็ดใส่ลาบที่ต้นน่ะนะ
โดยโดย
เลือดเลือดบ่ต้องมันเสียหายเนาะสุ
แม่นแล้ว
เพราะว่าเขามีลาบขาว
เด่นเรา
แม่น
พ่ออยากกินเลือด
เลือดต่อน้ำดำนะพี่น้อง มันก็
ให้ให้ดีว่าเท้า
มันก็เยอะใส่กันหลายอย่าง
เดี๋ยวจังหายลูกเดี๋ยวจังหาย
เนาะ
แล้วอันนี้ก่อน
เหม็นท่วม
ตัวนี้ก็จะล้วนพี่น้องสำลาลาบขาว แซ่บแล้วบ่
อืม ตอบเรากินเค็มอีหลี
เออบ่ให้ซีมบ่
อ้าวใส่ว่าผู้เด็ดผักเสริม ทิ่มแต่ตัวแก่แห้ง
อันนี้คือแต่งจังหันเมียนพี่น้อง อันนี้คือผลไม้ใส่ผ้าขาว อืมแต่งสบาทนำ โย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  ก็แต่อยากดึงแดนแต่เอาว่าบาปใส่หัว <laughs> เวลาเฮาแต่งอันเครื่องจังหันแล้วเฮาสิย่อเข้ามาไว้อยู่ในพี่น้องแล้วก็บัดแต่งสิพากันแต่งอยู่ในแต่งผ้าขาวเพนจังหันนะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮ็ดนะเฮ็ดอยู่นอกพุ่นละแจ้งจังปางบาดนี่พี่น้องเอ้ย น้องซีกับแม่เพิ่นก็สิเมื่อ เอางัวออกตลาดว่าซั่นจั่งสิพากันมาใหม่ เฮาก็สิบ่ถ่ายเรียบร้อยคักปานใดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันก็ หลายช่องเนาะ หลายๆช่องจ่อกันอยู่กันเลย ถ่ายเล็กน้อยแวบไปแวบมาพี่น้องแล้วก็อย่า เบิ่งช่องได้กะอันเดียวกันแหละพี่น้องเอ้ย ก็สิขอเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยคลิปหน้าพ้อกันใหม่ เฮาก็สิมาหาล้างหน้าจั่งสิมาใหม่ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีนะ
ขอบคุณที่อยู่ดันมาถึงมานี่
บ่นะ มาหน่อยบ่นี่นะ
มาสันเองเลย
คลิปหน้าพบกันใหม่สบายด
พี่น้อง สบายดีพี่น้อง
ี
สาวสัน นี่
ลูกสาว ลูกสาวสาวจ่อย
ลูกสาวเธอ
เออ
เรียกว่าลูกสาว
และและและพ่อมันล่ะคะ
มาค่ะ
พ่อมันได้สะจ่อย
ฮะ
หักเด็กน้อยบ่
ลูกสาวมึงละพ่อมึงได้สะ
เด็กน้อยหรือว่าได้ลูกแล้ว
ยังทักเธอพาค่ะ
คือผ้าแล้วนะ คือผ้าอะไรสู
เออ
อืมถือผ้า
โมเมนต์มาลุงซุย
เออ ลูกไม้ซุย
ลูกมาห้าวแล้ว
ไว้ขึ้น
ก่อนเรื่องเฮ้ย
มาเด้เจ๊
เออ
ห่วง
ละมาไปสะท้อนนะอืมเห็นอยู่
อืม
ไม่ใช่ไปสะท้อน
โอ้ยขึ้นมาน้ำพ่อนะน่ะ
โอ้ยเชื่อเป็นตาสร้างเลย
คนละรุ่นกันได้นี่เนาะ เห็นปะ
อืมของพ่อเพิ่นนอนเที่ยง
อันนี้รุ่นเอื่อยนะ
มันมีรุ่นนอก
มาห้ามขึ้นมายังอันนี้บ่ลูกหึบ่ขึ้นมายัง
รุ่นน้อง เป็นตาแพงเนาะกอดเนาะฮะนะ
เออสั่งเถอะเนาะ
หน่อยๆ
ก็รุ่นอะไร
จ่อยและ
เออ
ลาเลยเด้อพี่น้องบาทนี่
ดองไปมันมีแต่ตายระบบ
สบายดีพี่น้อง